สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้รีวิวกันแบบสว่างๆกลางแดดกันไปเลยนี่นะครับสกูปี้สองคันนี้นะครับ generation เดียวกันคือ generation ที่สี่นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถ turn หน้าร้านนะครับพี่ชายฝากมาขายนะฮะแต่เราบอกว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอนนะครับผมอ่าเราตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดให้เหมือนเดิมทุกประการนะครับและเดี๋ยวมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษกันด้วยนะครับสกูปี้ไอโฉมนี้เนี่ยมันมีดีอะไรยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะฮะมันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆแทบจะที่สุดนะครับในตัวพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับขับง่ายครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับเพราะบ้านแม่บ้านถูกใจสิ่งนี้แน่นอนใต้เบาะของเขาเนี่ยนะฮะมันจะกว้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจ keyless นะครับก็คือนี่ฮะกดตรงนี้ถึงที่นะครับแล้วก็มาบุดตรงบิดตรงนี้นะกดเปิดได้เรียบร้อยนะครับ helmet in ครับผมนี่ฮะ ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบเลยทีเดียวนะครับเบาะเนี่ยหนานุ่มนะครับผมนั่งสบายและที่สำคัญ Honda Scoopy i เนี่ยมันเซ็ตมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะหลายๆคนเอาไปลองขับแล้วอย่างเงี้ยนะครับบางคนไล่เม็ดทำชามนิดหน่อยขี่สนุกมากๆเลยนะครับผมและก็จ่ายตลาดได้ด้วยแขวนแกงตรงนี้ได้ที่พักเท้าเรียบและที่สำคัญเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงนี้ครับสะดวกมากๆเกิดแบตเตอรี่ตัวรถหมดสตาร์ทไม่ได้ใช่ไหมครับก็มาไขเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยง่ายนิดเดียวไม่ต้องมานั่งเปิดเบาะนะครับใต้เบาะก็จะใช้ประสิทธิภาพได้แบบเต็มที่นะฮะอ่ะมาดูในส่วนตรงนี้กันบ้างนะครับข้อดีของเขานะครับก็คือการที่เป็นกุญแจรีโมทแต่ได้ล้อแม็กเนี่ยนะครับคือเขาจะได้มาพร้อมกับสตาร์ทเท้าด้วยคันนี้วิ่ง แปดพัน โลบนหน้าปัดหน้าจอนะครับอ่ะแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ครับพวกรถ restore หรือว่ารถอ่า turn หน้าร้านไม่อนุมานว่าแท้นะครับผมแต่เราดูแลให้หมดครับเม็ดชามใส่ผ้าอะไรพวกนี้เราดูให้หมดนะครับแล้วก็นี่ฮะคุณดูดิฮะ สภาพแข้งมันยังใสอยู่เลย ยางเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ คุณดูนี่ฮะ เป็นไงครับ ใต้ท้องใสๆสวยๆนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม ยางหน้าเป็นไงครับ ใหม่กิ๊บเลยแถบสียางยังอยู่เลยครับคุณผู้ชม นะเห็นไหมฮะ แล้วได้เป็นตัวท็อปล้อตัวอันนี้ตัวรอถือว่าเป็นรองท็อปนะครับ ล้อแม็กนะฮะ โอ้โหดิสเบรกยังแบบใสๆอยู่เลยคุณผู้ชม ถือว่าใหม่ใช้ได้เลยนะ แล้วก็แบรนด์เออแล้วก็ generation ที่สี่ gen นี้นะฮะ คือตอนนี้มันมีมาถึง generation ที่ ห้า หรือตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ อ่าเขาจะไปใช้ Nissin ละปั๊มเบรกแต่ตัว generation ที่ สี่ ผมชอบมาก เพราะมันยังใช้ปั๊ม Tokico ผมชอบตัวนี้ feeling ตัวนี้มันแบบค่อยๆ smooth ในการเบรกนะครับ อ่ะโอเค แต่ถ้าใครอยากแบบเบรกจึ๊กเอาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไป Nissin นะครับ ตัวนี้วิ่ง แปดพัน โลนะครับ มาดูใต้เบาะกันนิดหนึ่งนะครับผมนี่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันของเขาเนี่ย ห้าสิบ โลลิตรมีได้ไม่ยากเลยนะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันแคร้งเครื่องก็ยังสวยใช้ได้ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงนะฮะ ปึ๊บนี่ครับ มีปุ่มปุ่มหนึ่งเอาไว้ให้กดได้นะครับ อันนี้ เจ็ดพัน โลนะ สามารถกดดูได้นะครับว่าเป็นทริปเป็นกิโลลิตรนี่ average สี่สิบเก้าจุดห้า โลลิตรคุณผู้ชม คือมันเดี๋ยวนี้ automatic อ่ะมันประหยัดพอๆกับรถเกียร์แล้วนะ แล้วแถมที่สำคัญเลยนะ ใครสุภาพสตรีหรือว่าใครที่แบบเบื่อที่จะต้องมานั่งคอยตั้งโซ่ คือเขาใช้สายพานราคาถูกมาก แล้วเปลี่ยนทีอ่ะสองหมื่น สามหมื่นโลค่อยเปลี่ยนทีนึงก็ได้นะครับ แล้วไม่ต้องมาคอยตั้งโซ่ ไม่ต้องมาคอยหยอดโซ่นะครับ ใช้ไปเลย โดนฝุ่นโดนน้ำก็ไม่ค่อยโดนอะไร เพราะว่ามันอยู่ในแคร้งนะครับ พอมันอยู่ในแคร้งแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ มันอยู่ได้ด้านด้านแคร้งแบบนี้นะครับ มันก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นระบบปิดครับคุณผู้ชม น้ำเนิมไม่ค่อยเข้า อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อย กรองอากาศก็อยู่ตรงนี้นะครับผม สะดวกสบายนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector สองดวงลูกแก้วแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแต่ละคันกัน อย่างคันนี้เนี่ยยางก็ได้ยางใหม่นะ คือประเด็นเลยคือสองคันนี้เนี่ยคือเขาค่อนข้างดูแลมาดีนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะ มา ปึ๊บ ราคาไม่แพงนะสองคันนี้นะ เดี๋ยวบอกราคาไปโอ้รับรองว้าว ว้าวแน่นอนแล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ มาสตาร์ทคันแรกกันก่อนเลยกำซ้ายสตาร์ทขวานี่ครับ ทีเดียวติดเลยครับ นี่ครับมีเสียงป้ายทะเบียนนิดหน่อยนะ นะครับเป็นธรรมดาเนาะโอเคนี่ครับระบบไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบ นะครับเลี้ยวขวา ด้านหลัง อ่าเลี้ยวซ้ายด้านหลังนะครับไฟท้ายไฟเบรก เลี้ยวขวาด้านหลังครบถ้วนหมดนะครับผมอ่ะบิดให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่อ่าเข็มไมล์เข็มความเร็วทำงานครบหมดนะครับขออนุญาตดับเครื่องครับมาต่อกันที่คันนี้นะฮะปึ๊บปิดเปิดปั๊บจับถ้อยเสีย นี่ครับจับตรงส่วนที่เป็นโลหะให้ดูนะ กำซ้ายสตาร์ทขวา นี่ฮะ โอ้โทษทีครับ นี่เรียบร้อยนะครับพอดีผมไม่ค่อยถนัดนะว่ากี้ถือไมค์ไอ้ถือกล้องไว้ด้านขวานะครับแล้วก็ใช้นิ้วกลางในการเอื้อมไปเกาะกดนะฮะนี่เห็นไหมฮะสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับ อ่ะแล้วมาดูควันขาวกัน นี่ควันขาวไม่มีบิดเป็นมานะครับอ่าเห็นไหมฮะเข็มไมล์เข็มความเร็วขึ้นครบหมดนะครับตรงปุ่มนี้กดดูได้หมดนะครับผมเอเวอเรสต์ห้าสิบเจ็ดโลลิตรโอ้โหอันนี้ประหยัดประหยัดแบบสุดๆนะฮะอันนี้น่าจะขี่ทางไกลนะครับโอเคระบบไฟไฟสูงไฟต่ำไฟ eco อะไรพวกนี้ติดครบหมดนะครับมาดูตรงนี้กันนะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับติดครบหมดไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายหลัง ติดครบไฟเบรกทำงานไฟเลี้ยวขวาติดครบเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวมาขออนุญาตดับเครื่องคุยเรื่องราคากันดีกว่าตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะมีความต่างกันแค่ตัว keyless กับกุญแจแค่นั้นเองแต่อ่ะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเป็นตัว keyless ตัวท็อปสุดนะครับก็คือใครที่แบบไม่ชอบแบบควักกุญแจนะครับชอบใส่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยเดินเข้ามาใกล้แล้วก็สตาร์ทรถไปได้เลยมือเปล่านะครับก็เลือกตัวนี้ไปเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เขาเพิ่มตัวนี้เข้ามาครับตัว Prestige นะครับคือได้เป็นล้อแม็กขอบสิบสองเหมือนกันแต่เป็นกุญแจสำหรับคนที่แชร์กับคนในบ้านเยอะๆไม่ต้องปั๊มกุญแจดอกเราเป็นพันนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะมีสตาร์ทเท้าครับคุณผู้ชมเกิดแบตเตอรี่อ่อนนะฮะอ่ะอย่างอันนี้ข้อดีคือมันสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงนี้ได้จริงแหละแต่ว่าบางคนน่ะก็ขี้เกียจเปลี่ยนไงสตาร์ทเท้าไปก่อนแล้วค่อยไปหาเปลี่ยนอันนี้ก็สะดวกกว่านะครับผมแล้วแต่คนชอบนะฮะถ้าเน้นสะดวกทุกวันก็ถือกุญแจเข้าบ้านไอ้เข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทได้เลยแต่ถ้าเกิดเน้นแบบว่าอ่าใช้ยาวๆสบายใจนะครับไม่ต้องการอะไรที่แบบซับซ้อนก็ใช้ตัวกุญแจจบเลยสนนราคากันครับคุณผู้ชมสองคันนี้ผมเปิดราคาแค่เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ generation ที่สี่ของ Scoopy นะครับที่เขาขายกัน สี่หมื่น กว่าเนี่ยนะฮะผมขายแค่เพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้งคู่นะครับทั้งสองคันเลือกคันไหนก็ได้คันนั้นก็ปีใหม่หน่อยนะครับแต่ได้ตัวกุญแจตัวนี้ก็ปีเก่าหน่อยแต่ได้ตัว keyless นะครับผมราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นไม่พอมีโปรโมชั่นสำคัญด้วยครับคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นสำคัญก็คือโปรโมชั่นการโอนใครที่อยากจะโอนรถนะครับผมปกติไปโอนเองเนี่ยก็ตีสักพันพันห้าไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะแต่ว่าสองคันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณไม่ต้องขับรถไปที่ขนส่งเอง เดี๋ยวเราจัดการโอนให้และทะเบียนจะถูกเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพให้ด้วยนะครับนี่ทั้งสองคันนี้เลยเดี๋ยวจะกลายเป็นทะเบียนกรุงเทพนะฮะคุณสามารถจ่ายแค่พันห้าเท่าพอๆกับต้องบอกงี้พอๆกับคุณไปทำเองแต่ว่าเราจัดการให้เสร็จหมดเลยพอเสร็จเรียบร้อยก็เราก็เอาไปส่งให้คุณเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงสบายใจดีไหมครับผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้อย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้ขายยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับสำหรับคนที่อยากจะขายรถนะ ทักไลน์มาได้เลยนะครับเรารับซื้อรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นโอนไวด้วยนะครับผมจะบอกว่าไม่เสียเวลาเลยนะฮะบางทีสิบ สิบนาทีสิบห้านาทีเราก็ปิดกันซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถแล้วกังวลใจว่าเอกสารเนี่ยจะถูกต้องตามกฎหมายไหมขายคนอื่นก็ไม่มั่นใจบัตรประชาชนเราก็ต้องไปอยู่กับเขาถูกไหมฮะขายให้ Wolfper Bike นะครับมืออาชีพแน่นอนแล้วก็ตามตัวได้แน่นอนนะครับเราเปิดการขายรถทุกวันนะครับเจอหน้าเจอตากันทุกวันเลยนะฮะสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครอยากจะ turn กับรถรุ่นนี้นะครับก็ add ไลน์มาได้เลยหรืออยากจะซื้อเฉยๆก็โทรมาได้เลยย้ำว่าโทรไวกว่านะบางทีเนี่ยมัวแต่ไลน์นะครับเสร็จคนที่โทรมาเรียบร้อยแล้วมันจบกันไวครับลูกค้าบางทีห้านาทีสิบนาทีไปเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าคลิปนี้ สายไหมแน่นอนสายกระจายแน่นอนสกูปปี้บ้าอะไรสามเก้าเก้านะครับแล้วได้ตัวแบบล้อแม็กด้วยนะฮะยางใหม่หน้าหลังด้วยคือเรียกได้ว่าได้รถที่แบบเพียบพร้อมในการใช้งานแล้วนะครับมีริ้วมีรอยบ้างนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับไม่มีผลเลยเลยเนี่ยรอยแบบขีดข่วนตามการใช้งานนะฮะมีบ้างครับคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆเนาะเออเนี่ยครับตามการใช้งานนะฮะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่ารถใช้ได้รับได้นะครับผมเนี่ยมีรอยแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่ได้มีผลกับการขับขี่อะไรนะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับกับสกูปปี้ไอสองคันวันนี้ครับสวัสดีครับ